สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้สร้างฐานข้อมูลที่ชื่อว่า MyDB ในคลิปที่แล้วนะคะ มาในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำการเขียนนะคะการเชื่อมต่อฐานข้อมูลที่เราได้สร้างขึ้น โดยการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะคะเราจะใช้ฟังก์ชันนะคะที่ชื่อว่า mysqli_connect โดยตัวนี้นะคะก็จะมีตัวพารามิเตอร์ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็จะเป็นตัว localhost นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครได้ลงโปรแกรมที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ภายในเครื่องของตัวเองนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ localhost ตรงนี้ได้ หรือว่าเราจะใช้หมายเลข IP ก็ได้นะคะ ตัวพารามิเตอร์ต่อมาก็คือ username นะคะ ก็คือจะเป็น root ตัวนี้ root ก็คือจะเป็นชื่อที่เข้าใช้ฐานข้อมูล ตัวนี้เนี่ยระบบมันจะถูกระบบตั้งมาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะใช้ชื่อ root เหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นตัวรหัสผ่านหรือว่า password เข้าใช้ตัวฐานข้อมูลนะคะ ตอนที่เราติดตั้งตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ XAMPP เนี่ยค่ะ เราไม่ได้มีการตั้งค่าตัว password ตัวนี้นะคะ หรือถ้าสมมติว่าใครได้ตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ password ที่ตัวเองได้ตั้งค่าที่ตั้งค่าไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ใส่เนี่ยก็ปล่อยเป็นค่าว่างก็ได้ ถัดมานะคะ พารามิเตอร์ตัวต่อมาก็คือตัวนี้สำคัญมากก็คือจะเป็นชื่อฐานข้อมูลที่เราต้องการติดต่อนั่นเอง ซึ่งตัวฐานข้อมูลนะคะที่เราได้สร้างไว้เมื่อคลิปก่อนก็คือจะชื่อว่า my data นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะใส่เป็นชื่อฐานข้อมูลลงไป ทีนี้คำสั่งนะคะที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลตัวนี้นะคะก็จะถูกจัดเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า stringcon นะคะ ทีนี้ตัว stringcon เนี่ยค่ะก็คือคำสั่งพวกนี้ก็จะถูกเขียนไว้ในไฟล์ PHP นะคะก็จะใช้ในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล MySQL ซึ่งการเชื่อมต่อตัวฐานข้อมูล MySQL ตัวนี้ค่ะก็จะทำให้สามารถที่จะเรียกใช้ข้อมูลในตารางต่างๆที่ถูกจัดเก็บข้อมูลไว้นะคะ ไม่ว่าอาจสมมติว่าจะเป็นตาราง employee ใช่ไหมที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ ก็คือตารางพนักงานเนาะมันก็จะทำให้เรียกใช้ข้อมูลขึ้นมาดูหรือว่าขึ้นมาจัดการหรือว่าทำการแก้ไขต่างๆได้นะคะ ซึ่งในตัว เชื่อมต่อฐานข้อมูลนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยค่ะ พวกเราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Project ขึ้นมา โดยโฟลเดอร์ Project นี้จะถูกจัดเก็บอยู่ใน โฟลเดอร์ Content อันเดิมที่เราได้สร้างไว้ก็ได้นะคะ ซึ่งโฟลเดอร์ Content ตัวนั้นก็จะประกอบด้วย ที่เราเคยสร้างไว้เนาะก็จะมี work 1 work 2 work 3 work 4 work 5 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวโฟลเดอร์ตัวนี้เข้าไปด้วย แล้วก็ไฟล์ที่เราจะใช้นะคะก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า dbconnect.php นั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าตัวโปรแกรมนะคะ มันจะเขียนยังไง เดี๋ยวให้ทุกคนเปิดตัว VS Code ขึ้นมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว VS Code เนาะ อันดับแรกอย่างที่บอกนะคะ เราต้องไปสร้างชื่อไม่ใช่ <laughs> สร้างโฟลเดอร์นะคะ ชื่อโปรเจกต์ไว้นะคะ ก็คือเข้ามาที่ Drive C เนาะ แล้วก็ไปที่โปรแกรม XAMPP นะคะ หลังจากนั้นไปที่โฟลเดอร์ htdoc นะคะ จริงๆ ใครจะสร้างตัวโฟลเดอร์โปรเจกต์ไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครจะสร้างตามอาจารย์ก็คือสามารถเข้าไปสร้างไว้ที่โฟลเดอร์ content นะคะ เห็นไหม มันก็จะประกอบด้วยงานต่างๆ ที่พวกเราได้สร้างขึ้นก่อนหน้านี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ให้พวกเรานะคะ ก็คือสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Project ขึ้นมาเนาะ โอเค หลังจากที่สร้างตัวโฟลเดอร์ Project เสร็จแล้วกลับมาที่ตัว VS Code ค่ะ VS Code เนาะเราก็จะทำการเขียนนะคะสคริปต์เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องมาสร้างไฟล์ก่อน ตอนนี้คือเราให้เราไปคลิกเลือกที่ Project ก่อนนะคะโฟลเดอร์ Project เนาะจากนั้นมาที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ new file นะคะ เมื่อเรา new file ขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย เราก็ต้องทำการบันทึกใช่ไหมคะโอเค บันทึกไปไว้ที่โฟลเดอร์ Project นะคะ เห็นไหม Content แล้วก็ Project นะคะ แล้วชื่อไฟล์ตรงนี้ก็คือ dbconnect.php นะคะ แล้วก็เลือกประเภทไฟล์เป็นแบบ PHP ด้วยนะคะ dbconnect.php นะคะ แล้วก็ประเภทไฟล์เป็น PHP เนาะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะได้ เห็นไหมโฟลเดอร์ Project มีไฟล์ที่ชื่อว่า dbconnect อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนสคริปต์ในการเชื่อมต่อนะคะ อย่างที่บอกไปมันเป็นไฟล์ PHP ใช่ไหม เราก็ต้องเริ่มต้นด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะคำสั่งใช่ไหม เริ่มต้นคำสั่งนะคะของ PHP ก็คือแท็กเปิดแล้วก็แท็กปิดนะคะ โดยเราจะใช้คำสั่ง mysqli_connect นะคะ โดยที่ข้างในก็จะมีตัวพารามิเตอร์นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น localhost นะคะ คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะคะ แล้วก็พารามิเตอร์ตัวถัดไปก็ต้องอยู่ภายใต้เครื่องหมาย double quote นะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นชื่อนะคะ ก็คือจะเป็น root ทุกคนเนาะ ตัวถัดมาก็จะเป็น password อันนี้เว้นว่างไว้นะคะ เพราะว่าจะไม่ได้ใส่ ตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวฐานข้อมูล อันนี้ห้ามพิมพ์ผิดนะคะจำได้ไหมคะ ฐานข้อมูลที่เราได้สร้างนะคะ ชื่อว่าอะไร ชื่อว่า my data ใช่ไหมคะ ถ้าใครเข้า database ไม่เป็น เข้าไปดู MySQL ของตัวเองไม่เป็นนะคะ ก็คือย้อนกลับไปดูคลิปก่อนเนาะ โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีเครื่องหมายคอมมาปิดนะคะ ซึ่งคำสั่งเหล่านี้นะคะ เราจะถูกเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า string con นั่นเองนะคะ โอเค ถัดมาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสามารถเชื่อมต่อได้จริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งขึ้นมานะคะ ก็คือ if นะคะถ้า string con มัน สามารถเชื่อมต่อได้จริงให้แสดงคำว่า เชื่อมต่อสำเร็จเนาะ เชื่อมต่อสำเร็จโอเคเป็นพิมพ์ผิดนะคะ เชื่อมต่อสำเร็จเดี๋ยวอาจารย์ลองไปรันไฟล์ db connect ดูถ้ามันเชื่อมต่อได้นะถ้ามันเจอ ชื่อฐานข้อมูลนี้จริงๆมันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อสำเร็จนะคะ อยู่ที่นะคะก็เข้ามาที่ localhost นะคะแล้วก็โฟลเดอร์ content นะคะจากนั้นก็จะเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า project อยู่ตรงนี้นะคะ project ของอาจารย์อยู่ตรงนี้เนาะก็คลิกไปเห็นไหมคะว่าตัว db connect หรือว่าไฟล์ PHP ตัวนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะลองคลิกดูได้เลย อันนี้ก็จะแสดงข้อความนะคะในการเชื่อมต่อสำเร็จลองมาทดสอบอีกทีนึงซิถ้าสมมุติว่าเราใส่ ชื่อฐานข้อมูลผิดมันจะเกิดอะไรขึ้น mydb เฉยๆซึ่งในความเป็นจริงแล้ว mydb เราสร้างหรือยังคะยังไม่สร้างถูกไหม เดี๋ยวลองดูนะคะ refresh นะคะ เห็นไหมคะมันบอกว่า ฟังก์ชันนี้ MySQL Connect เนี่ยค่ะ unknown database เมื่อไหร่ก็ตามถ้าพวกเราเห็นตัวนี้มัน error ว่า unknown database นั่นหมายความว่ามันไม่รู้จักหรือฐานข้อมูลนี้ไม่มีนะคะมันก็ต้องทำการไปสร้างก่อนเนาะถึงจะเชื่อมต่อได้เดี๋ยวกลับมาที่โค้ดค่ะ เอากลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะ my data นะคะโอเค ทีนี้นอกจากตัวนี้แล้วอะค่ะมันก็ยังจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะมันก็จะใช้ฟังก์ชัน die นะคะ die ก็คือตายนั่นเอง or die นะคะ or die ก็คือถ้าสมมุติมันเชื่อมต่อไม่สำเร็จให้แสดงคำว่า เชื่อมต่อไม่สำเร็จนะคะ เชื่อมต่อไม่ สำเร็จ ลองไป นะคะถ้าสมมติรันตรงนี้เดาว่ามันจะยังเชื่อมต่อสำเร็จอยู่นะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนนะคะว่า db เนาะ db mydb ไม่มีเนาะในความเป็นจริงนะคะเดี๋ยวลองมารันใหม่ ทีนี้เห็นไหมคะว่าตัว MySQL Connect เขาได้แจ้งแล้วค่ะว่าไม่รู้จักตัวนี้แล้วก็ขึ้นข้อความว่าเชื่อมต่อไม่สำเร็จด้วยนะคะ ทีนี้เราก็เห็นแล้วเนาะว่าวิธีการเขียนโค้ดในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลเนี่ยคือก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมง่ายๆเองพอเราเขียนโค้ดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะดึงตัวไฟล์ db connect ตัวนี้ค่ะไปใช้ร่วมกับไฟล์ตัว PHP ตัวอื่นหรือไปใช้ร่วมกันกับไฟล์ที่เป็นฟอร์มหรือไฟล์ที่เป็นสคริปต์ PHP นะคะ หรือเอาไปใช้กับไฟล์ที่ต้องการเชื่อมต่อที่ต้องการจัดการกับฐานข้อมูลนะคะ ทีนี้ในความเป็นจริงเนาะเวลาที่เราเอาไปใช้อะเราก็ไม่อยากที่จะแบบอะไรนะให้คำว่าเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ยมันตามไปทุกหน้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องทำการคอมเมนต์ไว้ก็ได้ คอมเมนต์ไว้แบบนี้คอมเมนต์ก็คือการที่ปิดคำสั่งปิดข้อความเหล่านั้นไม่ให้แสดงผลบนเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะคะแต่ที่ทำบรรทัด 3 4 5 ให้ดูก็เพื่อให้พวกเราเห็นว่า จะเป็นการ เช็คอะค่ะว่าคำสั่งที่เราใช้มันถูกต้องไหมมันสามารถที่จะเชื่อมต่อสำเร็จไหมทีนี้หลังจากที่เรารู้แล้วอะค่ะว่ามันเชื่อมต่อสำเร็จนะคะเราก็มาทำการคอมเมนต์หรือว่าอาจจะลบไปเลยก็ได้นะคะก็คือว่าไม่ให้มันแสดงข้อความอันเนี้ยตามไปทุกๆหน้านะคะ เดี๋ยวลองไป refresh ดูซิมันจะหายไปหรือเปล่านะคะ โอเคเห็นไหมคะว่าไฟล์ db connect สามารถใช้งานได้ไม่เกิด error แล้วก็ไม่ขึ้นข้อความเชื่อมต่อสำเร็จอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราไปคอมเมนต์ไว้แล้วเนาะทีนี้นะคะอันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับไฟล์ db connect ที่ใช้ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลเนาะเห็นไหมคะว่าโค้ดประมาณ 3-4 บรรทัดนะคะก็ไม่ได้ยากมากเนาะเพราะฉะนั้นนะคะในคลิปวิดีโอถัดไปเราจะมาสร้างตัวฟอร์มเพื่อที่จะรับข้อมูลแล้วก็นำเอาไปประมวลผลแล้วทำการจัดเก็บลงฐานข้อมูล เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในการสร้างฟอร์มค่ะ